สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New DlY นะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาสอนทำสลามสูตรนุ่มฟูนะคะ เป็นสูตรของแป้งเย็นเภสัชนะคะ ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยก็ไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็น ช้อนนะคะ สีน้ำหรือว่าจะใช้เป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ ถ้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแป้งเย็นเภสัชนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็กาวนะคะ จะใช้เป็นกาวยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น สบู่เหลวรักนะคะ จะใช้เป็นสบู่เหลวนกแก้วก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเทสบู่เหลวรักลงไปค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ตีให้มันขึ้นฟองเยอะๆเลยนะคะ ฟองเยอะยิ่งดีค่ะ สลามจะได้ออกมานุ่มนะคะ พอตีฟองเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่กาวลงไปค่ะ ห้าช้อนนะคะ ใส่กาวลงไปนะคะ ห้าช้อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้คนให้เข้ากันค่ะ คนฟองกับกาวให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่สีลงไปค่ะ แล้วก็คนให้สีกับกาวเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็คนให้สีกับกาวเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งเย็นเภสัชลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่จนกว่ามันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็คนให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ มันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้ว นี่นะคะ ก็นุ่มมากเลยนะคะ คนจนให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วมันก็เล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ขอไปคนก่อนนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะเหนียวเหนียวติดมือหน่อยนะคะ มันนุ่มมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ